สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาใน vlog เกาหลีแล้วเนาะวิวจะมาแกะอัลบั้มของ WEi นั่นเอง อัลบั้มล่าสุดเลย IDENTITY Action จ้านี่ ก็จะมี 3 เวอร์ชันเหมือนเดิม ทีแรกนึกว่าจะแบบเป็นอัลบั้มที่แบบ หน้าปกแบบแข็งๆนะ แต่อันนี้ก็ ไม่ได้เป็นแข็งเป็นแบบอย่างเงี้ยเหมือนหนังสืออะ มีเวอร์ Wave เวอร์ Roller แล้วก็เวอร์ Ocean นี่3เวอร์จุกๆจ้า ใครจุกคนจ่ายเงินจ้าจุกเลย แต่จากการดูภาพรวมอัลบั้มแล้วอะปัญหาที่น่าจะเกิดขึ้นอะจริงๆมันมีสิทธิ์บุบง่ายนะ แต่ว่าที่มาทั้งหมดอะก็ไม่ได้บุบอะไร แต่ว่ามันจะรู้สึกว่าแบบพวกตรงเนี้ย บางอันก็จะแบบพอดี บางอันก็จะดูอ้าๆหน่อยแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้บุบ แต่แค่ว่ามัน เอียงๆแค่นั้นแหละบางอัน ซึ่งอัลบั้มเซตนี้เป็นแบบว่ารอบ pre-order ก็จะมีโปสเตอร์ด้วย โปสเตอร์เราก็ชอบมากเลยนะ คือ มันเป็นโปสเตอร์เวอร์ชันเดียวแต่ว่ามีลายทั้งหน้าหลังเลย ก็โอเค แต่ว่าวิวสั่งของเมสตามาไง มันก็จะเป็นโปสเตอร์พับ เดี๋ยววิวแกะให้ดูก่อนเลย สำหรับรอบ pre-order ก็จะมีที่ได้พิเศษก็คือโปสเตอร์กับโพลารอยด์แต่คิดดูดิวิวอะเป็นคนที่แบบดวงดีมาก ถ้าสมมติว่าวิวได้โพลารอยด์ทั้งหมดแล้ววิวได้อ yohan ได้อ donghan ได้อ yongha คือมันจะทำไงเนี่ย ฝันตื่น โอ้โปสเตอร์ฉันยับด้วยประเด็น โอ้ยดีอ่ะ ดื้อมากอ๋อเห็นไหม อีกด้านหนึ่งก็ดื้อมาก มันจะดีมากถ้าไม่ได้พับมา แต่ว่าพอสั่งกับ Nexstar มันก็แน่นอนว่ามันต้องเป็นโปสเตอร์พับ คือเขาพับมาอย่างแบบประณีตทุกอันเลยก็คือขยันแหละ ทำไมวิวถึงสั่งของ Nexstar วิวเมาท์มอยก่อนนิดนึงแล้วกันนะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะวิวแอบไปลงทรายมา จะว่ากรุบกริบไหมก็ไม่กรุบกริบหรอกเงินที่เสียไปมันก็ไม่กรุบกริบหรอกแต่ว่าจำนวนอัลบั้มก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วก็ดิฉันก็ไม่ได้นั่นเองนะคะ เมสตาไม่รักเราแล้วนั่นเอง นอกเหนือไปจากนั้นก็คือการพิเศษจ้ะให้ดูการพิเศษก่อนเลยละกัน ก็คือเราสั่งมา เรากะว่าแบบอย่างน้อยมันจะได้ครบเซตอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเราก็เคยได้ครบเซตนะ ทีแรกเปิดมาเป็นรูป donghan ก่อนอย่างแรกจ้ะอ่ะหนึ่งสองอันไม่เป็นไรหนึ่งสองสาม สามโอเคหนึ่งสองสามอ่ะสี่ แล้วคือสุดท้ายคือเมที่ฉันรักมากนะตอนนี้คือ yongha มีอันเดียว ได้มาอันเดียว ก็คือคะมาให้ไม่เท่ากันทีแรกกะว่าแบบ จะเอาลงล็อกเลยจ้ะมันจะต้องได้พอดีแน่นอน เป็นเซตเซตไม่จ้ะให้ดูรูปที่เหลือด้วยแล้วกันนี่ แล้วก็จะมี junseo นี่ ก็คือเจ็บแหละ ลงไปด้วยความชั่ววูบหน่อยๆ แล้วก็ลงไปไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ อยากลงน้อยๆแล้วแบบได้บ้างอะขอบ่นหน่อยเถอะ ทำไมเราไม่มีดวงที่แบบลงน้อยๆแล้วได้บ้างวะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกันเลย ลุ้นโพลารอยด์ด้วยอะบ้าจริง เอาเวอร์อะไรก่อนดี ปกติเราต้องเลือกเวอร์ที่แบบชอบน้อยที่สุดก่อน เวอร์ไหนล่ะ อันนี้ละกัน Wave อันนี้ก่อน ก็คือเรียกได้ว่าของทั้งหมดก็คือใดๆก็คือสุ่มหมดจ้า ทุกอย่าง แล้ว member มี6คน สุ่มหมดยกเว้นซีดีกับโปสเตอร์ ให้ตายเถอะ โพลารอยด์ก็เราจำจำนวนที่มีไม่ได้อะแต่ก็เราคิดว่ามันก็น่าจะอยู่ที่เราเนี่ยแหละ อัลบั้มมีบุบๆนิดหน่อย คือมันก็ค่อนข้างจะบอบบางนะ นี่ให้ดูด้านหลังด้วย ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือออกมาง่ายๆอย่างนี้เลย เราก็เก็บง่ายดิ มันอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยเหรอ เราตกใจเราไม่คิดว่าจะอยู่ข้างหน้าขนาดนี้อ่ะ เฮ้ย บ้าบอ ฉันควรดูเลยไหมอ่ะ ให้ดูซีดีก่อนละกัน ตีก็หนีบมาข้างๆอย่างนี้ เอ้ย เป็นทรงนี้เท่ดี ปกติจะแบบหนีบข้างบนลงข้างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ฟันถลอกปอกเปลือกด้วยนิดหน่อย มาเรามาดูของ <laughs> มาเป็นตับอย่างนี้เลย
ว้าว
เอ๊ะ เฮ้ย อ๋อ ตกใจ คือนึกว่าแบบได้โพลารอยด์แบบโพลารอยด์จริงๆ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ my god เฮ้ย แบบอันนี้คืออะไรพาสปอร์ตเหรอ เฮ้ยพาสปอร์ต yohan บ้าจริง เฮ้ย เสียงสูงมาก ส่วนการ์ดก็มีข้างหลังนี้ด้วย เป็น donghan กับ seokhwa นี่ โอ้ยท่าประจำน้องมูมินจี้ ลายมือน่ารักกันทั้งนั้นเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ยอันนี้เป็น boarding pass ของ daehyun นี่อ๋ออย่างนี้ ข้างหลังก็จะมีข้อมูลอย่างนี้จ้า โอ้ย เฮ้ย คิดดูบ้ามเดียวได้ครบทุกคนเลยยกเว้น yongha เฮ้ย เฮ้ย บ้าจริง มีอีกไหมโอ้ย ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ดีมากเลยว่าแต่ฉันชอบจังเลยการที่แบบปกเป็นแบบรูป member อะไรอย่างเงี้ย มาต่อกันที่เวอร์ชัน Roller แล้วกัน ฉันรู้สึกว่าฉันชอบ หรือว่าฉันชอบ Ocean มากกว่าวะ ไม่ Roller ก่อนดีไหมวะ คือจริงๆชอบโทนสีอะแต่ฉันชอบชุดอันนี้มากกว่า อ่ะฉันเอา Ocean ก่อนก็ได้อ่ะตัดสินใจแล้ว Ocean ก่อน มา แล้วกรีดลำบากด้วยนะ คือมันแน่นอะ จะได้ใครนะ อ่ะให้ดูข้างๆให้ดูข้างๆก่อน <sighs> ใครจ๊ะ เฮ้ย ใครเนี่ย อ๋อ <laughs> daehyun มองไม่ออกอ่ะ เตง ให้ดูซีดีอ้าวมันอยู่ด้านหลังหมดเลย เห็นหมดเลย อ่ะ มันอยู่การ์ดเกิร์ลอะไรพวกนี้อยู่ข้างหลังหมดเลย นี่จ้า ซีดีก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ซีดีก็น่ารักว่ะตัวเอง ในที่สุดฉันก็ได้เมนตัวเองแล้ว คือจริงๆในวงอ่ะ ก็คือมีเมนอยู่3คนแล้วนะ ก็คือครึ่งวงแล้วอ่ะ ไม่แปลกใจที่มันจะต้องได้บ้างปะวะ จริง โอ้ย พาสปอร์ตคิดว่าจะได้ใครมันมีเขียนไว้ไหมไม่มีเนาะนอกจากเปิดเลยใช่ปะหนึ่งสองสาม อายา ฉันได้ yongha แล้วอ่ะอุ้ยอะไรน่ารักเลย yongha รักเรานิดหน่อยแต่ว่า yongha ไม่ค่อยรักเรามากเพราะว่าเราไม่ได้ขอ อันนี้บอดี้พายก็ yongha อุ้ยลายมือน่ารักกันทุกคนเลยจริงๆว่ะ การจะเป็น yongha กับ donghan ไอ้ยาไอ้ยา อารมณ์ดีแล้วได้เมนตัวเองนึกว่าจะไม่ได้แล้วเนี่ยจริงที่พลอยก็เป็น seokhwa อย่างงี้จ้าชุดสีม่วงเมื่อกี้ก็ชุดสีม่วงหรือเปล่า Roller ฉันชอบชุด yongha นั่นเองก็เลย เอา Roller ไว้หลังสุด บัมนี้ใครจะรักเราเนาะ มันจะมีทางที่จะได้ main แบบว่า เอ้ย มันจะมีทางที่จะได้ครบทุก member ไหมนะ อยู่ด้านไหน ด้านนี้ ด้านนี้ใครอะ yohan เหรอ สมบัติเจริญค่ะ มาจริงแบบผมดำแล้วก็แบบด้านหลังสีดำอุ้ยสวยมากเลยละ Action ข้างหลังนี้ก็แบบสีดำเอาให้ดูนี้ด้วย นี่นะจ๊ะ จุ๊บๆแบบนี้ มาดูกันที่ของดีกว่าอ๋อเนี่ยหน้าปกจะมีแบบความแบบเยินๆตรงเนี้ยแทบจะทุกบั้มเลยอ่ะมันก็เป็นที่การผลิตแหละ อันนี้ก็เรียบหรูดูแพงนะจ๊ะเรียบๆไม่มีอะไร การ์ดอยู่ไหนเอ่ย ดูที่อะไรก่อนดีจริงๆตรงนี้ก็เหมือนเห็นแล้วแหละ ทายซิ ตัดเบี้ยวด้วยประเด็นนี่ตัดเบี้ยวด้วย ทายซิ ว่าฉันจะได้ใครหนึ่งสองสามปึ๊บใครวะอ๋อ seokhwa ลายเซ็นน่ารักทุกคนเลยอ่ะ ส่วน boarding pass ก็ได้ junseo จ้า น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ส่วนการ์ด เอาคนละก่อนหนึ่งสองสามจึ๊บ seokhwa seokhwa เหนียวแน่นมาก seokhwa คิดว่าอีกสองอันคิดว่าการ์ดสองอันนี้จะเป็นรูปใครเนาะต้องฝั่งไหนวะฝั่งนี้เหรอ หนึ่งสองสามจุ๊บใครวะเฮ้ย ตกใจมากมีรูป unit ด้วยเหรอ เฮ้ย บ้านนี้ seokhwa เหนียวแน่นมากจริงฉันชอบความที่ donghan แบบผมชมพูตาชมพูปากชมพูนี่ ฉันก็ว่าทำไมข้างหลังมันแปลกๆเพราะว่ามันเป็นแนวนอนไงปกติมันจะต้องเป็นแบบแนวตั้งอ๋อเป็นรูป unit อย่างนี้ด้วยว่าสั้น คือแรกอะด้วยความที่ตัวเองแบบดวงดีมากเป็นคนดวงดีมากอะคิดไว้แล้วตั้งแต่แรกนะว่าแบบถ้าสมมติฉันเปิด3เวอร์ชันเนี้ยแล้วแบบไม่ได้ main ตัวเองเลยอะฉันจะต้องไปเปิดเพิ่มอีกไหมคือมันมีล็อตที่แบบเราสั่งมาของทรายใช่ไหมล่ะ ฉันโอเคฉันโอเคแล้ว3อัลบั้มนี้ก็พอแล้วจริงๆถ้าหากใครยังไม่มีดูแล้วอยากได้อยากลุ้นเหมือนกับเราคือของมีให้ลุ้นเยอะมากทุกอย่างจริงๆอะคือสนุกดีมีหลายอย่างมากตอนนี้ก็ยังไปหาซื้อได้นะแต่ว่าจะไม่ใช่รอบ pre-order แล้วนั่นเองก็คือจะไม่มีโปสเตอร์แล้วก็โพลารอยด์ให้ลุ้นแล้วนั่นเองแต่ถ้าใครอยากได้วิวจะมีลงขายด้วยนะคะสนใจมาซื้อกับวิวได้ค่ะ #ลอลิงวอแหวนการค้าค่ะหรือว่า Twitter @another_lv นะคะสนใจเข้ามาซื้อกันได้เดี๋ยววิวจะลงขายไว้ด้วยเพราะว่าก็มีประมาณนึงเลยแหละแบบไม่ได้แกะเป็นรอบ pre-order ถ้าใครแบบว่าอยากจะได้ของครบอยากจะมาลองแกะอัลบั้มสุ่มเล่นกันก็สามารถมาซื้อกันได้นะคะสำหรับ vlog นี้ก็มีประมาณนี้ค่ะเราพบกัน vlog หน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลช่องทางต่างๆด้วยนะคะอย่าง TikTok เนี่ยก็จะมีคอนเทนต์ที่แบบแตกต่างจากใน YouTube เนาะก็แบบสามารถไปติดตามกันได้สามารถไปพูดคุยกับวิวในช่องทางอื่นๆด้วยก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สู้ๆ